คุณสาพามาดูแพะ แพะของคนอื่นมาวิ่งมากันเต็มแล้ว
Og det er to, det er tre babyer.
ลงไปดูสิลูก เดี๋ยวลงไปดูไหม You can go ut ไปดูวิน
Pappa! 3 pluss
มันวิ่งมาแล้ว
Pappa, det er seks babyer. Det er seks babysauer. 7, 8, 9. Pappa, det er ni babysauer.
แท่งแกป้าป๋ายิ้มมาร์ทเปล่า มันเลยช้ำอะ <laughs> มาแล้ว หาเรื่องป๋ามันกลัว ป๋าพชิบ เดเลือน
Pappa, de er redd.
แวะดูแพะ แพะแกะ เขาเรียกแพะหรือแกะ
Masse.
ข้างทาง ข้างแถวแถวบ้านค่ะ ขับรถมา ก็เรียกว่าจะเดินมากัน มาธุระก็เลยขับรถขึ้นมาแป๊บนึง <laughs> ลูกน้อยกินนม สวนแพะ พอหน้าซัมเมอร์มันก็จะออก มา หน้านี้ก็ไม่หนาวมากแล้ว อากาศ